มิวกี้ มิวกี้สิไปใส มาตู้จ่าก่อนไว้ มาตู้จ่าก่อน ตู้จ่าป้าลุงก่อนไว้ ตู้จ่าป้าลุงก่อน ตู้จ่าป้าลุงก่อน ตู้จ่าป้าลุง ตู้จ่า โน่ โอ้โห คือเว้าคักแท้ โน่ ตู้จ่าป้าลุง สวัสดีค่ะ โน่ มิวกี้สิเมือบ้านบ่ มิวกี้สิเมือหาใหญ่โอบ่ โอ้ ใหญ่โอ โอ้ กี้เมือ กี้บ่คิดฮอดพ่อบ่ กี้บ่คิดฮอดพ่อบ่ เอ๊ะ เมือหาใหญ่โอ เออ มาให้พ่อหอมหน่อยสะ มาไว้ มาหอมหน่อย มาเร็ว บ่พาเมือได้สะ มาไว้ หาใหญ่โอ ถือเมือสะ พี่น้อง ตอนนี้ก็สิพามิวกี้เมือแล้วเนาะ เริ่มแดดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพากันเมือกันเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปส่งน้องมิวกี้กับแม่เพิ่นเนาะมื้อนี้ น้องมิวกี้ก็อยากเมือแล้วพี่น้องเอ้ย น้องมิวกี้อยากเมือหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วเนาะ นี่เครื่องของเพิ่นเตรียมไว้พี่น้องเอ้ย มิวกี้ก็พู้นแล่นลิ้นพู้น มิวกี้ มาใส่เกิบไว้ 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 มิวกี้สิไปหาพ่อใหญ่บ่ มิวกี้เมือหาใหญ่โอบ่ มาไว้ มาใส่เกิบไว้ แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเกือหมูเกือหมาแล้วพุ่นเนาะ จั่งสิเมือ
ข้ามไปก่อนไก่กิน
บ่ต้องให้หลาย ไว้ให้ยามแลงนำ
มันกินบ่เบิด ยาม กินแต่ตอนไก่ ข้าวมันบ่ค่อยกิน สบายดีเด้อพี่น้อง
เช้ากินบ่ค่อยหลาย
ตอนแลงมันกินเบิดได้ สองตัวนี้ แลงวาน ตอนเช้ามันบ่ค่อยกิน คือว่ามันยังเช้าอยู่อะ สายก็บ่กิน
ปะไว้หั่นแล้วตักปะเอาข้าวห่มไว้ ไว้กิน
ไว้มันตื่มข้าวมันอีกมื้อแลง
เออ มื้อแลงอย่างนั้น จะบ่ได้ตักข้าวหุงในหม้อให้นะ
ใช่
เออ
ข้าวหุงพร้อมกับข้าวเหนียวเบิดเลย
มันเอาไว้เกลือมื้อแลง
มันกินบ่ค่อยหลายตอนเช้า ข้างใส่ไฟไว้ก่อนเลย
บ่ค้างให้มันเย็นแล้วก็เข้าตู้ไว้ มันจะมาอุ่น
มากินแต่ว่า
แล้วยังบ่ทันมี สิไปยามเดด้าก่อน ยามเดด้า ดักนกไว้พี่น้อง เบี้ยบักพริกเฮา เดี๋ยวให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนพี่น้อง จะสิเอาไปลงดิน ลงขุมเนาะ
เข้าก็ได้ เอาโคกเต็ง
มิวกี้ มิวกี้สิไปไส มาตู้จ้าก่อนไว้ มาตู้จ้าก่อน ตู้จ้าป้าลุงก่อนไว้ ตู้จ้าป้าลุงก่อน ตู้จ้าป้าลุงก่อน ตู้จ้าป้าลุง ตู้จ้า โน่ โอ้โห คือเว้าคักแท้ โน่ ตู้จ้าป้าลุง สวัสดีค่ะ โน่ หมายความว่าจั่งใดโน่น่ะ ฮะ โน่หมายความว่าจั่งใด ฮึบ่ <laughs> หาน้อย เมือหาใหญ่โอบ่ ฮะ ไล่เมือหาใหญ่ ไปใส่เกิบไว้ ไปใส่เกิบไว้
มา มา ใส่เกิบมา กินก็มากินให้อิ่มเลย เก็บของไว้เลย
เดี๋ยวสิไปหายามเบิ่งเรดาร์กับพี่น้องเอ้ย เผื่อว่าถืกนกถืกหยังเนาะ ผักเฮาก็ยังบ่ทันหดดอกพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ กลับมาพู้นแหละจั่งสิหดเนาะ ถ้าหดออกยามแลงเอาพี่น้องเอ้ย หมากนั่นเฮาก็ปลูกใหม่ ป๊าด นกตัวบักใหญ่ ตำเรดาร์เนี่ยบ่ นอกจากโต ข้าวโพดเฮาก็ปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวโพดมาปลูกใหม่เนาะ น้ำเฮาก็เปิดร่องใส่กระถางแล้วพี่น้อง เวลาเฮาหดตอนเช้าตอนหยังเนาะ มันบ่ค่อยมีแดด อันนี้มันยังชุ่มอยู่ยามเช้าเนาะ โอ้ ออกหรือยังข้าวโพดเฮา แต่ให้จะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ลงจื้อลงหยัง ลงขวัดกินในมันเนาะ แถวนี้บ่าวจรปลูกข้าวโพดใส่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ไปทางโพ ทางไหนยังบ่ทันปลูกหยังพี่น้องเอ้ย ว่าสิซื้อหมากโม่แล้วมาปลูกใส่ พอได้กินพอได้หยังเนาะ น้ำเฮารองไว้ก่อน บ่อกบเฮาก็ยังบ่ได้ไปฮอดไสพี่น้องเอ้ย หาซื้อลูกกบบ่ได้เนาะ พู้นแหละ ถ้ายามฝนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ยามเดือน 5 เดือน 6 พู้นเนาะ ฝนตกใหม่พู้นแหละจั่งสิหากบมาปล่อยใส่เนาะ แยงเฮาก็ซื้อมาแหละพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันขังเนาะ ย้านเฮาขังไว้แล้วมันยังบ่ทันเลี้ยงทันหยังหั้นนะ ย้านแบบมันผุมันหยังพี่น้องเอ้ย มันผ่อยมันหยังเนาะ ย้านมันถืกแดดถืกลมแล้ว ย้านมันขาดก่อน ก็ยังบ่ทันขังไว้พี่น้องเอ้ย ถ้าตอนเฮาสิเลี้ยงกันเนาะ เฮาจะเอามาขังไว้ เดี๋ยวไปยามเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เผื่อว่าติดนกติดหยังเนาะ พอได้ป่นได้ลาบ กลางมื้อวานนี่ก็กลางยามแลงพี่น้องเอ้ย ค่ำก่อนเนาะ ค่ำมืดก่อน มันเลยแบบบ่คักปานใด มาจั่งสิแปลงใหม่เรดาร์เฮาก็ เพราะมันก็คล้องกันหยังนะ ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดเนาะ ไปเบิ่งก่อนเผื่อว่านกถืกพี่น้องเอ้ย มิวกี้ก็แล่นตามก้นอยู่ มาไว มาไว คือบ่ถ่าอยู่นำแม่ มาไว แล่น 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 ถือมาหยังถ้วยนะ โอ้ย ถือเอาถ้วยข้าวมานำ ถือมาให้หยังถ้วยข้าว คือบ่กินอยู่หั่นไว้ กินข้าวหุงกับซอสพี่น้องเอ้ย เห็นเนาะ โอ้ย ไป ไปย่าง ย่างไปพู้น ย่างไปพู้น ไปเบิ่งนกไป ไปเบิ่งนกดู นกถืกแล้วบ่จักฮะ แล่น โอ้ แล่นไปหนองน้ำพู้น มื้อนี้บ่ได้หดต้นไม้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่หดแล้วเนาะ บ่ามือหก บ่ามือหดพี่น้องเอ้ย หญ้าเฮาก็บ่ได้ตัดง่ายเลยพี่น้อง แถวนี้เนาะ ตัดแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ถ้าให้ซุมนี้มันยาวก่อนพี่น้อง จั่งสิตัดบัดนี้เนาะ แถวนี้มันยังสั้นอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ตัดเบิดแล้วเนาะ แถวนี้ สิถ้าให้มันป่งใหม่ คือสิบ่ได้ตัดเฮิงแล้วพี่น้อง หญ้าบัดนี้ มีแต่หดต้นไม้เนาะ นี่กล้วย เออ โอ้ย กล้วยก็ฮอกลำ ต้นละหมากสองหมากพี่น้องเอ้ย ไปเนี่ย ไปเบิ่งดู นกถืกตุ้มย่วมแล้วบ่จักฮะ มา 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 เจ้าว่านกถืกแล้วบ่จักหากี้ เด้อพี่น้องเอ้ย เรดาร์เฮาก็ โอ้ย บ่ถืกซ้ำพี่น้องเอ้ย และมาจั่งสิแปลงใหม่เนาะ โอ้ มันบ่อันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ย มันเข่งโพดเนาะ เดี๋ยวสิมานั่นให้มันอันนั้น มาใส่เมื่อคืนเนี่ยมันคล้องมันหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย คล้องน้ำมักจุงมักจับเนี่ยเนาะ เลยมาจั่งสิย้ายใหม่พี่น้องเอ้ย นกแถวนี้มันมักบินมาพี่น้องเอ้ย มักบินมาจับตามต้นไม้ต้นหยังเนาะ นกเขานกหยังเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ดักไว้ ໄປ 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 ຢ່າຫຼິ້ນ ໄປ ໄປເມືອ ໄປ ໄປ. ດຽວມາສົ່ງມິວກີ້ກັບແມ່ເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ທຸງດອກໄມ້ ພູດອກໄມ້ ຜູ້ນົກໂຕບັກໃຫຍ່ ມິວກີ້ເອີຍ. ຮະ ໄລ່ໄປໃສ? ເອີ ໄປ ເມືອໄປ. ຢາກໄປໃສ? ໄປທາງພຸ້ນບໍ່? ໄປໃສ? ຍ່າງ ຍ່າງ ຍ່າງ. ໂອ້ຍ ຖືຖ້ວຍຮອບ ຍ່າງຮອບສວນຢູ່. ເອີ ຍ່າງ. ດອກໄມ້ກະອັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດອກໄມ້ປົ່ງວ່າ ຫົດນ້ຳຄູ່ມື້ເນາະ ກໍເລີຍອັນນັ້ນ ດອກໄມ້ກະມັນຊຸ່ມມັນຊື່ນກໍພົ້ນຂຶ້ນມາ ໄປເນຍ. ກົບກະໂດດນ້ຳຕ້ວມໂລດ.
ຫິວເຂົ້າ.
ເອີ
ກິນນ້ຳ ຕົ້ມນ້ຳ.
ເອີ ໄປ.
ກິນນ້ຳ ຕົ້ມນ້ຳ.
ເອີ.
ເยี่ยມແທ້.
ໄປຍ່າງ ຍ່າງ. ອ້າວ ໂຍນດິນອີກ. ໂຍນດິນລົງນ້ຳ. ຍ່າງ. ໄປຍ່າງ. ໄປ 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 ໂຍນລົງ. ໄປເມືອໄປ ບັດນີ້ໄປ ແມ່ຖ່າຍໄປ. ກ່ອນຊິເມືອກໍພາເພິ່ນຍ່າງເລາະຫຼິ້ນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມິວກີ້ຊິໄປໃສມື້ນີ້? ມິວກີ້ຊິເມືອບ້ານບໍ່? ມິວກີ້ຊິເມືອຫາຍາຍໂອບໍ່? ໂອ້ ຍາຍໂອ. ໂອ້ ກີ້ເມືອ ກີ້ບໍ່ຄິດຮອດພໍ່ບໍ່? ກີ້ບໍ່ຄິດຮອດພໍ່ບໍ່? ເອ ຫອມພໍ່ແດ່ ຫອມພໍ່ແດ່ ຫອມພໍ່ແດ່. ຫອມແດ່ ຫອມແດ່ ມາໄວ້ ເມືອຫາຍາຍໂອ. ເອີ ມາໃຫ້ພໍ່ຫອມແດ່ສະ ມາໄວ້ ມາຫອມແດ່ ມາເລັວ ບໍ່ພາເມືອໄດ້ສະ.
มาไว้
อะไร
หาใหญ่โออาถือเมื่อซะ ไปซะย่างย่างย่างไปมันเริ่มแดดแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยแดดก็เริ่มขึ้นแล้วไปไปมาพี่ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้ไปไปทางนี้ ไปไว้เด้อมันแดดเด้อย่างไว้ย่างไว้พอเมื่อป้าเด้อ ไปไปไป สาวน้อยสุดแดง ไปย่างย่าง
ย่างไม่ยังตะกะแตนจะ
พากันมาเบิ่งลูกหมาพี่น้องเอ้ย ลิลี่ได้ลูก ลูกกันยังหากันใหญ่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมืนตาเนาะ
เดี๋ยวอยากไปย่างเบิ่งลูกนี่นี่
พาเพิ่นมาเบิ่งลูกหมาพี่น้องเอ้ย
มันจะโตงามมันค่อยมันใหม่ อันนี้มัน คือบ้านมันสิบมือมันก็แตกตาต่างตาขึ้น
เราว่าโต๊ะสีขาวสีอันนี้มันออกสีน้ำตาลเบิดแล้วคือแม่เบิด ใหญ่มากเลยออกสีน้ำตาลที่ว่ามันเริ่มแตกต่างแล้ว
อืม
เริ่มแบบอันนั้นแดงๆนะ ลิลลี่ยังน้อยๆกับสีขาวนี่แหละเราเอามา
อืม
ตัวไหนของเขาแบบนี้ตัวนี้ แม่นดิลิยังน้อยชี้เบิ่งเห็นบ่
สีขาวแหละ
สีขาวมันใหญ่มากแล้วเป็นสีน้ำตาล
อ๋อ แม่มันเอา นี่
อืม
จะตัวงาม
งามงามมีแต่ตัวงามงาม
งามเบิดเลย
กำลังสิมื่นตามึงเนี่ยมืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะสิลืมตาล่ะ
แม่
มิวกี้
เบิ่งจังเดียวเลยเบิ่งบ่ออก แม่บ่ตัวแม่บ่
ตัวนี้ก็งามด้วยนี่คน
แล้วนี่ได้แถวแอปจอม
เริ่มฟูแล้ว
เริ่มฟูแล้ว
มันก็คือแม่มันแหละเบิ่งหูเออหูน่ะเบิ่งแน่
คือแม่มันเบิดนั่นแหละเนาะ แล้วเดี๋ยวเกิดมาบักถึกดำ
เบิ่งหูมันน่ะคือ้แม่เบิ่งน่ะล่ะ
เอ ยมีตัวงามขาวล้วนคืองามงาม
อะไรขึ้นนั่ง
เอา
เนาะลูกหมาน้อยเนาะ สายพันธุ์อย่างนี้นะ
สายพันธุ์ไอ้
ตัวเด่น
โกลเด้น
โกลเด้น อีหยังวะ ที่มันดังๆอ่ะ แม่ซื้อตัวแม่มันมาน่ะตั้ง6,500เลย
เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจลูกหมาเนาะอยาก ซื้อไปเลี้ยง แม่เพิ่นสิขายโตละ 1,500 เนาะ
อืม
อันนี้หากะ
แล้วจังสิงาม
ยังบ่ทันมื่นตาซะพี่น้องเอ้ยใหญ่จักหน่อยเนาะ มื่นตามันหยังถ้าว่าผู้ใดสนใจเนาะอยากได้ลูกหมาไปเลี้ยงไปหยัง
เรื่องไถ่วิโอมันก่อน
แต่ละมื้อนั้น ชงนมให้มันกินไอ้เสริมขึ้นมาย่านมันบ่คือทั่วถึงแม่มันน่ะ
ໃຫຍ່ມາພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງຊິອັນນັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ຍັງນ້ອຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຂົນກໍເລີ່ມຍຸຍແລ້ວຕອນນີ້.
ເຈົ້າຫັ້ນນະ ຊິເອົາ
ຕາແພງ.
2 ເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ແມ່ຈັ່ງຊິປ່ອຍໃຫ້ມັນໄປ. ເພາະວ່າໃຫ້ມັນຢູ່ກັບແມ່ມັນຈັກໜ້ອຍ.
ຄົນສີນີ້ເນາະ.
ອັນນີ້ໂຕເຖິກເນາະ ອັນນີ້ຊິເປັນຂອງບ່າວຈອນໝາຍໄວ້ພີ່ນ້ອງ.
ໝາຍເອົາຜູ້ລະອັນລະອັນ ລະເອົາໄວ້ຂາຍ. ສາວແພນກໍໂຕດຽວນີ້ກໍພໍແລ້ວ.
ເອົາໄວ້ລ້ຽງ ຂ້ອຍກໍແພງໝາຄືກັນ.
ບໍ່ໄດ້ໝູ່ເນາະ.
ເອີ
ໝານ້ອຍ
ໝານ້ອຍນີ້ມິວກີ້
ນ້ອຍສາວແພນ
ນ້ອຍສາວແພນ.
ເວລາມາເອົາຄັກເລີຍ. ນີ້ເດ້ ຂອງພໍ່ມິວກີ້ຂໍນຳລາວ ເອົາຫຼາຍກວ່ານີ້ໄວ້ໄດ້ນະຈ້າ ລາວຊິເອົາໄວ້ຂາຍ. ນີ້ ພໍ່ມິວກີ້ໂຕເຖິກສີດຳແທນ. ນີ້
ໃຫ້ມັນແປກຫູແປກຕາ ດຳປອດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂຕນີ້
ອັນນີ້ຄືຊິບໍ່ມີສີໃດມາສັບເນາະ. ອັນນີ້ຍັງອອກແບບວ່າ ອອກສີນ້ຳຕານແດ່ນີ້.
ໂຕງາມ ຄືແມ່ເບິດເລີຍ ຜູ້ງາມເບິດສຸໂຕເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຊິພາມິວກີ້ເມືອແລ້ວເນາະ. ໃຫ້ຊັບພອດເພິ່ນເອົາຂຽດເມືອພີ່ນ້ອງ ຂຽດພໍ່ເພິ່ນເອົາໃຫ້ວານນີ້ເນາະ ນີ້ຫຼາຍເຕີບ ເພິ່ນໄປເຍືອງໄດ້ມື້ລະຂ້ອງ ມື້ລະເຄິ່ງຂ້ອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວ
ພໍດີແລ້ວ ບ່າວຈອນເມືອສົ່ງຊັບພອດກັບນ້ອງມິວກີ້ ຢູ່ຜູ້ດຽວກໍວ່າງໆ ອາດຈະໄປຫາເຍືອງຂຽດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຍືອງຂຽດມາໄວ້ເນາະ ມາຕາກແຫ້ງຕາກຫຍັງໄວ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອືອບຫົວທີ່ໄຂ່
ມາເອືອບຕາກແຫ້ງໄວ້ ເພາະວ່າຂຽດຍາມນີ້ກໍຂັງໄວ້ເຫິງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂັງແລ້ວມີແຕ່ຕາຍເນາະ ມີແຕ່ເຮົາ
ເຢັນຄັກໆ ຕື່ນເຊົ້າມາຕາຍກອງເບິດເລີຍ.
ເຮົາຫາມາເຮັດຕາກແຫ້ງໄວ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ທອດໄວ້ ປົ່ນແຫ້ງປົ່ນຫຍັງກິນເນາະ. ເລີ່ມແດດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິພາກັນເມືອກັນເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບ່າວຈອນກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈອນນຳເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ.